ตอนนี้มีกระแสข่าวลือว่าเราชิ่งแต่งงานไปแล้วแบบเงียบๆเออสรุปว่าเราแต่งหรือยังหรือยังไม่แต่งคะ
อ๋อ <chuckles> ก็อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะ
ใช่ครับ
เออไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
<chuckles> ก็อย่างที่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าจริงๆแล้วเราเองสองคนก็ทำงานแล้วก็แบบมีช่วงนี้ช่วงปีใหม่ต้องไปเจอผู้ใหญ่ต้องมีเจอญาติกิจกรรมเยอะมากมีงานการกุศลเลยเต็มไปหมด
เยอะแยะมาก <chuckles>
แทบจะไม่ค่อย <chuckles> ไม่ค่อยมีเวลาคุยเรื่องของตัวเองค่ะแล้วก็หลักๆก็ยังมีเรื่องของน้องอาชิอย่างที่บอกไปว่าเราเองหลักๆหน้าที่โบพี่แบงค์เขาเข้าใจว่าโบต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ มันมีภารกิจเยอะค่ะซึ่งเราเองเนี่ยยังไงเราก็ค่อยๆ plan ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า <chuckles>
เตรียมงานไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โหคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยรู้นะก็เอาเป็นว่าเพิ่งเริ่ม
1% ไหม
เริ่มคิดคอนเซปต์กันหรือยังเอ่ยว่าจะเป็นแนวไหนยังไงอะคะ
<laughs>
ก็มีคุยๆบ้างอะครับ นะฮะ
ส่วนฤกษ์ดีนี่คะเป็นช่วงไหน
<chuckles>
มีวันกำหนดหรือยัง
วันกำหนดเนี่ย
วันเดือน
ยังไม่มีเลยครับ ยังไม่มีเลยก็เดี๋ยวดู
ค่ะ
มีไปปรึกษาบ้าง
อยู่
มีดูไหมคะ
หรือยังคะ
ก็มีครับมีปรึกษาผู้ใหญ่
เลิกคิดจากพี่แบงค์เอง <laughs>
อันนี้คาดว่าจะเป็นฤกษ์สะดวกหรือว่าฤกษ์งามยามดีอะไรอย่างงี้คะ
ก็ต้องจริงๆต้องเป็นทั้งสองอย่างนะคะทั้งคือสะดวกสำหรับครอบครัวทุกคนแล้วก็ฤกษ์งามยามดีก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะก็เดี๋ยวต้องเหมือนกับแบบค่อยๆวางแผนแล้วค่อยๆคุยกัน
ทั้งสองอย่างใช่ครับ
ปีนี้มีลุ้นเลยไหมคะพี่โบ
<chuckles>
ปีนี้
ปีนี้
ปีนี้เลยไหม
มีลุ้นเลยไหมคะ
<chuckles>
ก็น่าจะปีนี้ครับ
plan ว่าจะเป็นที่กรุงเทพหรือว่าจะไปต่างจังหวัดอะคะ
ก็น่าจะเป็นที่กรุงเทพครับ
<chuckles>
งานนี้อยากจะได้บรรยากาศแบบยังไงบ้างคะแบบอบอุ่นเป็นกันเองหรือว่าจะเชิญญาติสนิทหรือว่าแบบคนที่มีพระคุณกับเราในวงการมาให้หมดเลย
โอเค ก็คงเป็น คนที่สนิทกันแล้วก็คนที่ผู้ใหญ่ที่เคารพอะนะครับแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็คนที่รู้จักกันใกล้ชิดก็อยากให้งานเป็นแบบอบอุ่นอะนะครับ นะฮะ
เพื่อนเจ้าทรงเพื่อนเจ้าสาวอะไรอย่างงี้เตรียมไว้หรือยังคะพี่โบ
ก็เพื่อนเยอะอะค่ะ ก็ทุกคนก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวหมดเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวก็เพื่อนเจ้าสาวก็คือเราเป็นเพื่อนกลุ่มใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนทั้งคู่อะค่ะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นออกมาเป็นรูปแบบไหนแต่ก็เอาเป็นว่าทุกคนมันมีความสำคัญกับเราทั้งนั้นนะคะก็อยากจะให้เป็นงานที่อบอุ่นเนาะแล้วก็แบบเป็นงานที่
เพื่อนเยอะมาก ใช่ใช่ ใช่ครับ
มีความสุขอะค่ะ <chuckles>
ชุดแต่งงานนี่ไปดูมาบ้างยังคะชุดแต่งงาน
ก็มีแต่ว่าต้องเดี๋ยวดูว่าอันไหนที่เหมาะกับเราก็คิดคิดกันบ้างเนาะ <chuckles>
อือฮึ ใช่ครับ
น้องอาชีล่ะคะว่ายังไงบ้าง
น้องอาชีก็สนุกอย่างเดียว <laughs>
ไม่ใช่ ใช่ happy อยู่แล้วฮะ
<chuckles> อยากจะปาร์ตี้คิดถึงแต่แก๊งเด็กๆเพราะว่าจริงๆเขามีกลุ่มแบบลูกเพื่อนแล้วก็ญาติๆที่มีแก๊งเด็กด้วยกันวัยเดียวกันเขาก็จะ
วัยเดียวกัน ครับ
คิดแบบปาร์ตี้วัยเด็กของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงเป็นงานที่
สนุก
มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กอะ <chuckles> ค่ะ